สาธุอนุโมทนาใครอยากจะตักบาตรสมโภชกับหลวงพ่อศรีโค ก็เจริญพร ของที่เตรียมมาก็จำนวนสี่ร้อยกว่าชิ้นอนุโมทนา อนุโมทนาสาธุและไปรับตรงนี้ สาธุคนละสิบคนละยี่ต่อยอดร่วมบุญหลวงพ่อก็ต่อบุญนี่แหละไม่เอาไปไหนน้ำท่วมเลยฝนตกโควิดเอ่ยก็ได้เป็นขนมหนึ่งชิ้นข้าวสารหนึ่งถุง ถ้าไม่เอาผู้สูงอายุก่อนนะเด็กๆอย่าเพิ่งแทรกมา
ขอเป็นผู้สูงอายุพอผู้สูงอายุที่มากับเด็กขอเป็นแค่หนึ่งชิ้นพอนะขอเป็น
มาตรงนี้เดี๋ยวค่อยดันข้าวสารมานี่มาเรื่อยๆตามมาเรื่อยๆหลวงพี่เรามา อยู่ฝั่งตะวันออกด้วยอยู่ฝั่งทิศตะวันตกด้วยเอออ่าพี่ใหญ่ เราจะดูว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ย ใครจะบุญใหญ่กว่ากัน สาธุอนุโมทนา เนี่ยเหตุผลที่หลวงพ่อบอกว่าโรงทานถ้าเป็นไปได้รอแจกหลัง โรงทานตามโรงทานมาก็อยากจะได้ยอมไปในครอบครัวเราถึงความพอ ตัวน้อยไม่ให้นะเพราะว่า จำกัดจำนวนสี่ร้อยชุดนะนะตักบาตรยกมือชูเลยมีแบงค์เขียวมีแบงค์ยี่สิบด้วยก็เป็นการให้ญาติโยมได้เป็นทั้งผู้ให้ด้วยเป็นโอกาสไหนต่อไปนะซึ่งเชื่อแน่ว่าการทำสาธารณประโยชน์ของหลวงพ่อก็จะทำอยู่เรื่อยๆเด็กๆไม่ต้องรับข้าวสารนะรับขนมนะเด็กๆให้ขนม เด็กรับขนมเด็กรับขนมเด็กรับขนม
ใจถึงหนึ่งล้านใจถึงสองล้านก็อยู่ที่ญาติโยมเรานี่แหละ สุดท้ายท้ายสุดทุกบาททุกสตางค์นะก็เพื่อประโยชน์เพื่อ
โทษเนาะ เออสาธุโยมสวยไหม เออจับบาตรได้หมดนะ ญาติโยมที่ประสงค์จะเดินทางกลับก็ขอบคุณอย่างยิ่งที่มีการบุญตั้งแต่เช้ามาจนสับเรียบร้อยยังเหลือเพียงการโปรยทานจากคณะเจ้าภาพต่างๆเท่านั้นไม่ทราบว่าสวยดาวการกุศลยังอยู่ไหมแถวกลับอาจจะตักบาตร เอา ถือไม่เอา ถ้าใครอยาก ถ้าใครอยากจะรับทานในการโปรยก็อาจจะได้ ถือโอกาสนะได้โปรยทานตามจำนวนโอกาสใต้ เออนักฟุตบอลคือเดิมเก่งยศเก่งสมัยยังชื่ออยู่ได้มืออ่ะเชิญพรขอบคุณผู้ให้ขอบคุณผู้รับด้วยอนุโมทนาญาติโยมที่เดินไม่สะดวกหลวงพี่มอบให้เลยเพราะว่าโยมสุขภาพไม่ค่อยดีก็คือยังไม่หมดนะไม่ใช่เหลือรอเปิดบริการในช่วงบ่ายตามที่หลวงพ่อได้พูดก็นะได้เปิดบริการได้นะให้หลวงพี่หลวงอื่นรับแทนก่อนก็ได้อ่ะเชิญพรขอบคุณมากเจ้าภาพโรงทานในช่วงบ่ายแล้วก็เปิดให้พระสงฆ์และก็เจ้าภาพจะโปรยทานจะยืนด้านนอกของตัวศาลานะจะ